เก็บหลักฐานได้ขนาดเขาตามไป โอ้ย นี่จะฆ่ากันตายเลยไงฮะ
ขับรถยังไงเนี่ย
ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับนายเรื่องนี้สำคัญมาก
ผมมีเรื่องสำคัญกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวสิเรื่องของฉันสำคัญกว่านะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมฮะ
นี่ นายจะหนีฉันไปไหนอะ นี่นายดิน นายดิน ฟังฉันก่อนสินายดิน
โอ้ยนี่คุณจะตามมาทำไมอีกเนี่ย
ก็ฉันบอกแล้วฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับนายเรื่องนี้สำคัญกับฉันกับพี่หินมากเลยอะ ฉันอยากให้นายช่วยแล้วนายเป็นคนเดียวที่ต้องช่วย
ผมขอจัดการเรื่องผมก่อนได้ไหมเรื่องคุณเอาไว้ที่หลัง
เฮ้ยดินรีบไปเร็วเดี๋ยวตามไม่ทัน
เดี๋ยว นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมกำลังสงสัยว่าเด็กวัดสองคนนั้นค้ายาเสพติด
โอ้ย อาศัยวัดทำเรื่องเร็วๆช่วยจริงๆเลยอะ
ผมประสานงานกับตำรวจไปแล้วเดี๋ยวสายตรวจก็คงมา
เดี๋ยวก่อนอืมนายฟังฉันสักครึ่งนาทีก็ได้นี่
ไม่ทำประโยชน์อย่ามาขวางอย่าเป็นตัวถ่วงได้ไหม ฮะ
เฮ้ยดินไปเร็ว
นายกล้าดียังไงมาว่าว่าฉันเป็นตัวถ่วงเนี่ย
ผลไม้ไหมจ้าผลไม้จ้า เอาผลไม้ไหมจ้า เอา
เอาเดี๋ยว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 มีอะไรขายบ้างจ๊ะ ผลไม้อะไรเอ่ยที่บินได้
ไม่รู้
มังคุด
นี่ถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาแกล้งกันได้ไหมถอย
ถ้าอยากสบายให้ไปนั่งรถแวนถ้าอยากเป็นแฟนก็ไปนั่งรถพี่
นั่ง
น่ารักจริงเลยอ่ะ
นี่ ถ้าอยากขึ้นสวรรค์ก็จ่ายมา
ถ้าของมันดีจริงเท่าไหร่ผมก็สู้
อย่าลืมบอกต่อๆกันนะเว้ย
ได้พี่ได้ได้
เฮ้ยมึงถ่ายคลิปเหรอ เฮ้ยพวกมาดูดิมึงถ่ายคลิปเว้ย
เฮ้ย
ไปไปไปใครวะ เฮ้ยพวกแกถ่ายคลิปทำไมวะ
ตำรวจกำลังมา พวกแกทุกคนเนี่ยไม่รอดแน่
ถ้าพวกฉันไม่รอดพวกแกก็ไม่รอดเฮ้ยพวกเราไปเอามือถือมา ตามมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่มานี่มานี่
นายดินระวังนะ
พี่ขุม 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 พี่ขุม
เฮ้ยหยุด
พี่ขุม
เฮ้ยตัด
พี่ขุมพี่ตื่นดิพี่ พี่ขุมพี่ขุม
เฮ้ยตามตามเร็วตามไป
คุณตำรวจคะพวกเขาซื้อขายยาเสพติดจับเลยค่ะ
เฮ้ยหยุด
พี่ขุมพี่ขุม พี่ขุม
ถ้านายคิดว่าฉันเป็นตัวถ่วงนายอะ นายคิดผิดเรา
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง